กระโดดเล่นน้ำฝนกันเมื่อวานเห็นฝนแค่ปล่อยๆอย่างเดียวแล้วเนาะ
ไม่เอานะ ไม่เอานะ
เย่กระโดดเล่นน้ำฝนกัน
ไม่เอานะ
เดี๋ยวมาเล่น
ไม่สบายนะ เล่นฝนเล่นน้ำฝนนะ
แต่ว่าเมื่อวานคุณครูพาไปถ่ายรูปกลางฝน
เสื้อเปื้อนด้วย
ป้าหลานี่ไงรถป้าหลา
ป้าหลอนี่ไงหน้าโรงเรียน
แล้วดูรู้เรื่องเหร อย่อลงสักขนาดนั้นเห็นเหรอโฟกัส
เราก็มองเห็น
เห็นแต่จุด เห็นแต่จุด
ไม่เราก็มองเห็นนี่ไง
เห็นแต่จุดที่เราอยู่สิ
ขยายแค่ไหน ป้าหลอน้องโฟกัสขยายอีก
มันเปลี่ยนเป็นแบบดาวเทียมได้ เปลี่ยนเป็นแบบดาวเทียมที่ว่าสามารถเห็นหลังคาบ้านได้เห็นเป็นรูปถนนน่ะ
อ๋อก็ของป้าหลอเป็นแต่ของเรา
เป็นได้นะจิ้มตรงนี้สิ นี่เห็นไหมเนี่ยดาวเทียมเห็นไหมอ่านเนี่ย
รูปถนนกลาง
อ่านสิดาวเทียมเนี่ย จิ้มเข้าไป
นี่ไงดาวเทียม
ก็จิ้มกลับคืนตรงนี้ แล้วก็ขยายดูทีนี้ นะเป็นไหมไม่เป็น แล้วโฟกัสทำไมเป็นมันไม่มีเน็ตเครื่องนี้แหละ <laughs> ป๊าไม่ได้สมัครเน็ตให้มันต้องเล่นที่บ้าน
แต่นี่ไม่ใช่เครื่องเล่น
เอาลูกสาวล่าป๊าไม่ใช่หลับแล้วเหรอ
ดาวน้องคนนั่งขายขนมปังอยู่
เอ้ย
ป้าหลานี่อะไรอ่ะ
เงียบจังเลยอ้วน
ถนนรถ
ถนน ฝน กินอิ่มแล้วเหรอแหมกินขนมนั่งเงียบซุ่มเงียบคนเดียวเลย ฝนตก ติดที่หน้าโรงเรียนจริงๆแหละนะ อิ่มยัง
น้องอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วหมดไปกี่อัน
หมดสองอัน
หมดไปสองอัน
<laughs> โอ้ยอ้วน อ้วนได้กินกี่อัน
อ๋อหนึ่ง
หนึ่งอัน
ต้องกัดกินหนึ่งแต่ยังกินไม่หมด
อ๋อเหรอ อิ่มไหมล่ะ
ป้าหลอในประเทศเรามีประเทศอะไรบ้าง
อืม
ฮะประเทศไหน
ในประเทศเรามีประเทศอะไร
ทั่วโลกเลยนะ ทั่วโลกมันก็มี100 กว่าประเทศ
ป้าหลอต้องตอบให้ถูกทุกประเทศ
โอ้ยจำไม่หมดหรอกกันนะ
น่าจะไม่ใช่
ป้าแก่แล้วจำไม่หมดหรอกสมัยป้าเป็นนักเรียนมันก็จำอยู่
ป้าหลอ
มันไม่ได้เรียนนานแล้ว
พูดภาษาจีนได้ไหม
ทำแต่งาน
ป้าหลอพูดภาษาจีนได้ไหม
ใช่เห็นโรงเรียนพระอินทร์ด้วยนี่ไง
นี่ไงโรงเรียนพระอินทร์ ก็ลองดูจนกว่าจะถึง
ป้าหลานี่ไงโรงเรียนพระอินทร์พระอินทร์
ทำแต่งาน
ลองดู ป้าหลองั้นป้าหลอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
ไม่ได้หรอกมันต้องเรียน
ก็คุณครูสอนมัธยมพูดภาษาจีนแล้ว
มันต้องเรียนมันต้องเรียนการจะเรียนภาษาต่างประเทศมันต้อง มีคนสอน
นี่ไงพระอินทร์
ก็ยังใส่
ใช่
ให้ลองขยายหน่อยว่ารถไฟฟ้าอยู่ไหน
นี่ไงพระอินทร์
ป้ากำลังจะเลี้ยวเข้าเฮ้ยป้าเลี้ยวเข้าแล้ว
นี่ไงพระอินทร์ เอ๊ะเจ้าพระอินทร์เจ้าพระอินทร์พระอินทร์อยู่ไหน
จะต้องเลื่อนไปอีก ไม่ก็รู้จนกว่ารถแบบป้าจะถึงโรงเรียนพระอินทร์หรือ
มันดูได้เหรอ เน็ตไม่มี
ดูได้ ก็เห็นรถคนเหล่าขยับอยู่อ่ะ
เหรอ เน็ตไม่มีมันยังจะดูได้เหรอ
ดูได้ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้อะไรอ่ะ เอาปดูสิตรงนี้พันกัน
อันนาดูถนนตรงนี้
ตรงนี้พันกัน
ได้แล้วรถ
นี่
โอเคแบบป้าเตรียมตัวเลี้ยวแล้วนะโรงเรียน
เราอะเตรียมตัวได้แล้ว
ไหนแอบ
เก็บ
นี่โรงเรียนพระอินทร์อยู่นี่
เก็บจะถึงหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ย เก็บเตรียมกระเป๋า เร็วๆเข้า
ไม่ใช่
เล่น
เอาเก็บโทรศัพท์โฟกัส
ก็ดูแผนที่
ไม่ดูไม่ดูพอแล้ว มันถึงโรงเรียนแล้ว ไปจอดนาน เก็บ ใครกินขนมยังไม่หมดรีบกิน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ก็น้องพลเอาน้องพลเอาขนมมาวางไว้ข้างหลังจะเอากระเป๋าได้ยังไง
แล้วก็เอาหลบสิครับ ใช่ไหมอ้วน ไป bye bye
บ๊ายบาย
bye ค่ะ Bye bye ค่ะ